สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีๆเอารอๆครับรอๆเร็วๆรอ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 เร็วๆเออนะคะวันนี้ก็จะมาป้อนผลไม้นะคะของแม่จอยกับแม่วีวี่นะคะนี่นะคะยี่สิบตะกร้านะคะของคุณแม่จอยสิบตะกร้านะคะของคุณแม่วีวี่สิบตะกร้านะคะก็กราบขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะที่เมตตาและเอ็นดูน้องช้างนะคะทั้งสี่เชือกนะคะคุณแม่จ๋าขอให้คุณแม่และครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆรวยๆนะจ๊ะอันนี้เต้าดื้อคน
เย้ กิเวกิเว
คนละห้าตะกร้าสวัสดีขอบคุณครับ ครับพลอยเพียบ
ให้พลอยกินอันนี้จะได้บำรุงนม
เอาหายมาป่อนที่มาได้มาทำลายพี่ปอใส่ตะกร้าใส่กระมังให้น้องนะคะให้น้องหวัดดีก่อน
ครับเร็ว
เออเสียงหวานแหววครับเร็ววสัน
กินด้วยได้ไหม
กินด้วยได้ไหม
แบ่งกันคนละหวี
<laughs> กินด้วยได้ไหมหิวเหรอ
ไม่ได้หิว
<laughs>
แค่มันอยากกิน
แค่ว่าอยากกินเอาเทเอากล้วยลงก่อนแล้วเอามันแก้วไว้ข้างบนเดี๋ยวจะได้ไปทีเดียวเลยนะคะใส่ตะกร้าดำไงเอากล้วยไว้ข้างล่างมันแก้วไว้ข้างบนนั้นตะกร้าดำเดี๋ยวช่วยหาม <laughs> แม่อยากเห็นให้แม่เห็นหน้า <laughs> ยืนแยกเขี้ยวอยู่ไหม
อยากเห็นฉันทำไม
<laughs> หมดแล้วในกระมังนั้นเจ้าก็เก็บตะกร้าให้ดีๆแน่เดี๋ยวมันกระปิวไปน้องเหยียบแตกอีกตะกร้าแห้งหักอยู่
ให้กีซื้อให้ใหม่
โอ้อากี้
ให้กีหาเงินซื้อให้ใหม่
กี้หาคะแนนมาซื้อตะกร้าใหม่สิเธอเหยียบพังไว้สองอันแล้วนะตะกร้านั่นนั่น
ของมันมักมวน
เห็นตะกร้าเป็นของเล่น
เอามันน่าทืบไง
อืมตะกร้า
กีบอกมันน่าทืบไง
ไปเอาไม้ไปเคลียร์นั้นมาเคลียร์กระมังออกมา
ครับสวยๆ
สวยดีๆ
เสียงดังๆ
ไปหาพี่พลอยนั่นนี่ที่ไปลอยเอาของแม่ให้น้องอีกไหมโอ้ยลำเอียงเกินไปไหม
กียังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่ต้องกินเยอะๆ
โอ้น้องยังเล็กอยู่
ไป
มันกิ้งมันกิ้งวางดีๆ นี่นะคะ ช้างท้องนะคะ อาทิตย์หน้าก็ครบเก้าเดือนแล้วนะคะ
ถ้าเป็นคนก็คลอดแล้ว
ใช่ ถ้าเป็นคนก็คลอดแล้วนะคะ แต่เธอก็ต้องรอไปอีก ให้กินมันแก้วบำรุงน้ำนม แม่พลอยไม่ค่อยมีน้ำนม ลุงยานบ่ได้กิน <laughs> ลุงโวยวายแล้วลุงยานบ่ได้กิน ป้าแก้ว
มาเร็ว
ป้าแก้วจ๋า จ้า
มา
ต้องบังเสานะ พอไม่ได้ใส่ปลอกขาป้า ป้าเร็วมาก แถมอีกอ่ะ
เฮ้ย พอแล้ว
อ่ะไปหาคุณลุงทองคำนะคะ นี่ก็หมดแล้วนะคะ ผลไม้
จ้า
<laughs> ลุงจ้า เอ๊ะกว่าสัน <laughs> โอ้ย จางแมนเนาะลูกกระได <laughs> ขออนุญาตโยนนะคะ <laughs> พ่อใหญ่ทำไมไม่ค่อยกินต้นสับปะรดเลย เต็มเลย ขอบคุณแม่ค่ะก่อน
ขอบคุณนะคะ
อื มว่าสวยงาม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแม่วีวี คุณแม่จอยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างนะคะ ทั้งสี่เชือกนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ ก็ขอให้คุณแม่ทั้งสองนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ การงานการเงินก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยสวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ คุณแม่จ๋า เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดทุกเส้นทางนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ทั้งสองท่านด้วยนะคะ นะคะ <laughs> เหนื่อยไหม แค่พูดเฉยๆก็เหนื่อย มันเหนื่อยก็แบบว่าเครียดนอนไม่หลับ แล้วก็อีกหนึ่งคือคิดมากนะคะ กังวลนะคะ กังวลกับการรักษา การไปรักษานะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ แต่ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่วีวีกับแม่จอยนะคะ คุณแม่จ๋าขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ